สามก๊กฉบับย่อ ตอนที่ 16 อ้วนสุดหนีโจโฉ โจโฉจึงให้ลิโป้เป็นปีกซ้าย เล่าปี่เป็นปีกขวามุ่งสู่ลำหยง ครั้นถึงเมือง โจโฉจัดแจงให้เล่าปี่ลิโป้ซุนเซ็กโอบล้อมเมืองทั้งสี่ด้านให้สัญญาณบุกโจมตีพร้อมกัน อ้วนสุดเห็นต้านทานมิได้ จึงพาครอบครัวแอบหลบหนีไปตำบลห้วยหนำ โจโฉ มิรู้ว่าอ้วนสุดหนีจากเมือง จึงล้อมเมืองอยู่ครึ่งเดือน ทหารทั้งปวงอดอยากเสบียงอาหารยิ่งนัก โจโฉจึงยืมหัวของอองเฮาซึ่งเป็นนายฉาง แล้วตัดหัวเขา แล้วก็บอกว่า อองเฮากระทำผิดฐานช่อข้าว ทหารทั้งปวงเห็นดังนั้นจึงมีน้ำใจออกรบ แล้วสั่งให้ทหารทั้งปวงเบิกข้าวที่เหลือจนหมด สั่งให้โจมตีเมืองให้ได้ ครั้นโจโฉหักเอาเมืองได้ รู้ว่าอ้วนสุดหนีไปเมืองห้วยหนำ จึงคิดตีตาม รู้ข่าวว่าเตียวซิ่วกลับมา คิดตีจะเอาเมืองฮูโต จึงยกทัพกลับฮูโต ตระเตรียมการรบด้วยเตียวเซี่ยว ต่อมารู้ข่าวว่าตวนอุยงอสิบฆ่าลิฉุยกุยกีได้ แล้วเอาศีรษะมาให้ก็ยินดียิ่ง แล้วยกทัพออกตีเตียวซิ่ว ขณะนั้นเป็นฤดูข้าวโพดสาลีสุก โจโฉสั่งทหารทั้งปวงห้ามเหยียบข้าวโพดสาลีแม้แต่ต้นหนึ่ง ถ้าใครทำจะฆ่าเสียมิเว้นแม้แต่นายกองใหญ่ ชาวบ้านทั้งปวงจึงสรรเสริญยิ่ง อยู่มาโจโฉขี่ม้าผ่านไร่สาลี นกบินตัดหน้า ม้าที่โจโฉขี่จึงตื่นวิ่งเตลิดเหยียบข้าวสาลีหักเป็นอันมาก เห็นว่าคำสั่งจะมิเป็นที่นับถือต่อไป จึงคิดอุบายแสร้งชักกระบี่จะเชือดคอตัวเอง นายทัพทั้งปวงจึงห้ามไว้ ดังนั้นโจโฉจึงตัดเพียงผมตัวเอง ทหารทั้งปวงจึงสรรเสริญโจโฉมากกว่าแต่ก่อนว่าอยู่ในสัตยธรรม ครั้นโจโฉคิดตีเมือง กาเซี่ยงที่ปรึกษาเตียวซิ่วคิดอุบายหลอกโจโฉ โจโฉจึงแตกทัพหนีมา รู้ว่าอ้วนเสี้ยวจะยกทัพตีฮูโต จึงยกทัพกลับเมือง และรู้ว่าอ้วนเสี้ยวทำการกำเริบ จึงคิดยกไปตี และขอความเห็นที่ปรึกษาทั้งปวง กุยแก่จึงว่าการตีอ้วนเสี้ยวนั้นไม่ยาก แล้วชี้ข้อเด่นของโจโฉ 10ประการ ข้อด้อยของอ้วนเสี้ยว10ประการ แต่ยังมิอาจตีได้ด้วยมีลิโป้คิดลอบตีฮูโตอยู่ โจโฉจึงเห็นด้วย โจโฉจึงแต่งตั้งอ้วนเสี้ยวเป็นเจ้าเมืองกิจิ๋ว อ้วนเสี้ยวรู้ดังนั้นจึงมีความยินดีคิดออกรบด้วยกองซุนจ้าน ให้เล่าปีที่โจโฉให้กลับไปอยู่เมืองเสียวพ่าย รอการตลบหลังลิโป้ ให้คิดจัดการกับลิโป้เสีย แล้วตระเตรียมกะเกณฑ์ทหารเพื่อเตรียมออกรบ ตอนที่ 17 ประหารลิโป้ ฝ่ายลิโป้จับเอาม้าใช้ฝ่ายโจโฉที่ส่งหนังสือไปยังเล่าปี่ให้คิดอ่านกำจัดลิโป้ได้ จึงคิดแค้นใจแบ่งกองกำลังไปตีเมืองกุนจิ๋วและเล่าปี่ที่เมืองเสียวพ่าย เล่าปี่รู้ดังนั้นจึงจัดแจงส่งหนังสือไปยังโจโฉให้ยกทัพมาช่วย โจโฉแจ้งดังนั้นจึงคุมทหารมีฝีมือเป็นอันมากออกรบด้วยลิโป้โดยส่งแฮหัวตุ้นเป็นทัพหน้า แฮหัวตุ้นได้ออกรบกับโกซุนทหารลิโป้ ครั้นได้ทีกวดไล่กวดไป โจเสงซุ่มเอาเกาทันยิงเข้าไปที่จักษุซ้ายแฮหัวตุ้น แฮหัวตุ้นร้องขึ้นด้วยเสียงอันดังแล้วดึงเกาทันออก ร้องว่าลูกตาเป็นสิ่งประเสริฐที่พ่อแม่ให้มาจะให้ตกพื้นเสียไม่ได้ แล้วจึงจับลูกตากลืนเข้าไปในปาก แล้วเอาทวนแทงโจเสงตกม้าตาย ครั้นเล่าปี่ออกมาตั้งทัพซุ่มอยู่นอกเมือง ลิโป้เห็นดังนั้นจึงตีแตกพ่ายกระจัดกระจายไป ตัวเล่าปี่หนีออกไปหาทัพโจโฉฝ่ายตันกุยตันเต็งซึ่งเป็นไส้ศึกของโจโฉที่อยู่ณเมืองซีจิ๋วคิดอุบายให้ลิโป้กับตันกงออกรบฆ่ากันเอง แล้วยึดเมืองซีจิ๋วเสีย ลิโป้จึงแตกหนีไปยังเมืองเสียวพ่าย แต่ตันเต็งคิดอุบายหลอกโกซุนเตียวเลี้ยวที่ประจำอยู่ณเมืองเสียวพ่าย ให้ยกออกไปช่วยลิโป้แล้วยึดเมืองเสียอีก ลิโป้รู้ดังนั้นจึงจำใจไปอยู่ณเมืองแห่ฝือ โจโฉยกทัพล้อมเมืองแห่ฝือไว้ ให้เล่าปี่ไปสกัดอ้วนสุดเพื่อมาช่วยลิโป้ ฝ่ายลิโป้มิคิดออกรบเชื่อฟังแต่ภรรยา ไม่สนแผนอุบายของตันกง เสพสุราทุกวัน ครั้นจะคิดให้อ้วนสุดมาช่วยรบก็มิได้ โดยอ้วนสุดได้ส่งบุตรสาวของตนที่เคยคิดส่งไปให้ก่อน และโจโฉเล่าปี่ได้ล้อมกองกำลังแน่นหนามิอาจฝ่าไปได้ ลิโป้จึงเสพสุราทุกวันมิได้ขาด วันหนึ่งภรรยาลิโป้เอากระจกมาส่องให้ดู ลิโป้เห็นตัวเองเสื่อมโทรมหมดราศีเพราะสุรา จึงสั่งห้ามให้ทหารทั้งปวงห้ามดื่มสุราถ้าพบเห็นผู้ใดดื่มสุราจะตัดศีรษะเสีย อยู่มาวันหนึ่งลิโป้พบเฮาเสงคิดเลี้ยงสุราจึงสั่งโบยหวาย50 ทีเฮาเสงคิดแค้นใจเป็นอันมากจึงร่วมมือกับซุยเหียนลักม้าเซ็กเทาของลิโป้ไปกำนันให้แก่โจโฉแล้วทั้งสองได้แอบไปจับมัดลิโป้ขณะนั่งหลับที่ประตูเมืองโจโฉเห็นดังนั้นจึงได้ทีบุกเข้ายึดแห่ฝือได้จับได้ทหารทั้งปวงหลังจากปิดล้อมอยู่หลายเดือนโจโฉสั่งประหารโกซุนลิโป้เสีย แลตันกงคิดยอมตายเองมิยอมเป็นบ่าวสองนายโจโฉเสียใจร้องไห้รักเป็นอันมากมิอาจรั้งไว้ได้จึงสั่งเลี้ยงดูบุตรภรรยาเป็นอย่างดีส่วนเตียวเซี่ยวโจโฉเลี้ยงดูไว้เป็นทหารเอก ตอนที่ 18 แผนฆ่าโจโฉ โจโฉปูมบำเหน็จทะแกล้วทหารใหญ่น้อยทั้งปวงแล้วพาเล่าปี่ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าเฮียนเต้ซึ่งเป็นลำดับเชื้อพระวงศ์ดูจึงเรียกเล่าปี่เป็นอาขณะนั้นอำนาจทั้งปวงอยู่ในมือโจโฉทั้งสิ้นครั้งหนึ่งโจโฉพาพระเจ้าเฮียนเต้ออกประพาสป่ายิงเนื้อแล้วทำหยาบช้าให้พระเจ้าเฮียนเต้เสียหน้ายิ่งนักพระเจ้าเฮียนเต้คิดระกำใจโทมนัสอยู่มากฮกอ้วนผู้เป็นบิดานางฮกเฮาผู้เป็นมเหสีพระเจ้าเฮียนเต้เสนอคิดอ่านล้างโจโฉ จึงชักชวนตังสินจูฮกจูลันตันอิบโงห้วนม้าเท้งและเล่าปี่เข้าล้างโจโฉ และทั้งเจ็ดได้ลงหนังสือสัญญากันสั่งห้ามแพร่งพรายไม่ให้ใครรู้ ตอนที่ 19 อ้วนสุดตาย ครั้นเล่าปี่รับคำตังสินแล้วจึงแซงทอมตัวปลูกผักอยู่แต่ในบ้านโจโฉสงสัยจึงเชิญเล่าปี่กินโต๊ะเสพสุราที่สวนแล้วปรึกษาการราชการอยู่ โจโฉแซงถามหาผู้คิดการใหญ่เก่งกล้าในแผ่นดินดังมังกรสำแดงเดชหวังจับพิรุธเล่าปี่เล่าปี่บายเบียงไปตอบเจ้าเมืองอื่นโจโฉจึงว่าอันผู้มีสติปัญญาริอ่านคิดการใหญ่เห็นจะมีแต่เรากับท่านเท่านั้น เล่าปีครั้นพอได้ยินจึงสะดุ้งตกใจเป็นการใหญ่ตะเกียบที่ถืออยู่หลุดจากมือขณะนั้นเกิดพายุหนักได้ยินเสียงฟ้าร้องเล่าปีจึงแสร้งทำเป็นว่าตกใจฟ้าร้องแล้วเอามือปิดหูไว้ตะเกียบหลุดออกจากมือโจโฉเห็นดังนั้นก็สิ้นสงสัยนึกว่าเล่าปีขี้ขลาดนักต่อมาโจโฉจึงไม่ได้คิดแคลงระแวงใจแก่เล่าปี ต่อมาเล่าปีได้ยินข่าวว่ากองซุนจ้านแพ้อ้วนเสี้ยวเสียแล้วตัวนั้นฆ่าบุตรภรรยาเสียสิ้นแล้วเชือดคอตายเล่าปีนึกสงสารยิ่งนักทั้งยังนึกถึงจูล่งด้วยต่อมาได้ข่าวว่าอ้วนสุดหวังไปรวมกับอ้วนเสี้ยวณเมืองกิจิ๋วเล่าปีจึงอาสาออกสกัดตีทั้งคิดหนีเงื้อมมือโจโฉ โจโฉจึงยกให้ทหารไป50,000เพื่อไปสกัดทัพ เล่าปีออกรบด้วยอ้วนสุดณเมืองซีจิ๋วกองทัพเล่าปีไล่ฆ่าทหารอ้วนสุดแตกกระจายไปอ้วนสุดจึงหนีไปทางเมืองฉิวฉุนระหว่างทางถูกโจรชิงตีเอาทรัพย์และเสบียงไปเป็นอันมากอ้วนสุดนึกเสียใจยิ่งนักหนีไปขอทานอาหารชาวบ้านกินชาวบ้านมีใจเจ็บแค้นเอาข้าวทั้งเปลือกหุงให้กินอ้วนสุดกินไม่ได้ถามหาน้ำผึ้งละลายกินชาวบ้านโกรธตวาดว่าที่กันดารแห่งนี้มีแต่โลหิตคนอ้วนสุดนึกน้อยใจอาเจียนโลหิตออกแล้วขาดใจตายบนเตียงฝ่ายเล่าปีรู้ว่าอ้วนสุดตายแล้วจึงแจ้งไปยังโจโฉว่าขอไปรักษาเมืองสีจิ๋วแล้วเตียวหุยได้ฆ่ากีเหมาซึ่งโจโฉสั่งมากำกับเสียเล่าปีคิดเกรงกลัวโจโฉมาตียิ่งนัก ตอนที่ 20 เริ่มยุทธการกัวเต๋อ เล่าปีจึงเชื้อเชิญอ้วนเสี้ยวมาช่วยตีโจโฉ อ้วนเสี้ยวจึงตัดสินใจยกตีแล้วอ้วนเสี้ยวส่งจดหมายไปทั่วทุกเมืองห้ามเข้าด้วยโจโฉ โจโฉรู้ดังนั้นสั่งให้เล่าใต้อองตงไปสกัดทัพเล่าปีโดยให้ธงสำคัญไปเสมือนว่าโจโฉยกมาเองอีกส่วนหนึ่งให้โจหยินสกัดที่กัวต๋ออันหนึ่งทัพอ้วนเสี้ยวยังรีรออยู่ยังไม่ออกรบพุ่ง ยืดเยื้ออยู่ฝ่ายเล่าปีจับตัวเล่าใต้อองตงได้รู้ว่าโจโฉไม่ได้นำทัพใหญ่มาเองจึงปล่อยเล่าใต้อองตงเสียโจโฉคิดตีเล่าปีขงหยงที่ปรึกษาจึงบอกว่าควรเกลี้ยกล่อมเล่าเปียวเตียวซิ่วเสียก่อนจึงจะไม่พะวงหน้าพะวงหลังโจโฉก็เห็นชอบด้วย โจโฉจึงส่งเล่าหัวไปเกลี้ยกล่อมเตียวซิ่วเตียวซิ่วกับกาเซี่ยงที่ปรึกษาตกลงเข้าด้วยโจโฉ โจโฉจึงแต่งตั้งเตียวซิ่วเป็นนายทหารผู้ใหญ่ กาเซี่ยงเป็นที่ปรึกษา ตอนที่ 21 เปิดโปงแผนลอบฆ่า ฝ่ายเล่าเปียว โจโฉแต่งตั้งยี่เอ๋งไปเกลี้ยกล่อม ด้วยยี่เอ๋งมีนิสัยหยาบช้า เล่าเปียวจึงมิเข้าด้วยโจโฉ ทั้งส่งยี่เอ๋งไปให้หองจอฆ่า อยู่มาเกียรติเป๋งหมอหลวงเข้าร่วมด้วยตังสิน คิดอ่านล้างโจโฉ ออกอุบายเข้ารักษาโรคปวดหัวของโจโฉ และใส่ยาพิษลงไปในยา โจโฉรู้ทันและรู้ตัวผู้สมคบคิด จึงจับตัวเกียรติเป๋งไปทรมานจนตาย และจับตัวตังสิน จูฮก จูลัน ตันอิบ โงห้วน เสียพร้อมบุตรภรรยาไปฆ่าเสียสิ้น ที่นอกกำแพงเมือง รวมทั้งนางตังกุยหุยผู้น้องตังสิน ซึ่งเป็นมเหสีพระเจ้าเฮียนเต้อีกด้วย แล้วสั่งโจหองให้กำกับตรวจตราพระราชวัง ห้ามมิให้เชื้อพระวงศ์เข้าไปได้โดยเด็ดขาด ตอนที่ 22 โจโฉเกลี้ยกล่อมกวนอู โจโฉระดมพลเตรียมล้างเล่าปี่ ฝ่ายเตียนห้องแนะนำอ้วนเสี้ยวให้ตีฮูโตเวลานี้ ด้วยเพราะเมืองยังว่างอยู่ แต่อ้วนเสี้ยวมิเชื่อ มัวแต่กังวลบุตรที่ยังป่วยอยู่ มิมีใจออกรบพุ่ง จึงตั้งมั่นอยู่ในเมือง ฝ่ายเล่าปี่ เตียวหุยคิดอุบายแอบปล้นค่ายโจโฉ แต่ทำการมิสำเร็จ ถูกโจโฉตีแตกพ่ายกระจัดกระจายไป เล่าปี่หนีไปตัวคนเดียวเข้าพึ่งอ้วนเสี้ยว โจโฉจับตัวกวนอูที่อยู่รักษาครอบครัวเล่าปี่ที่เมืองแห่ฝือได้ เข้าเกลี้ยกล่อม กวนอูยอมปรงใจอยู่ด้วยโจโฉ โดยมีข้อแม้3ประการ ประการหนึ่ง จะอยู่รับใช้พระเจ้าเฮียนเต้ มิใช่โจโฉ อีกประการหนึ่ง ขออยู่รับใช้พี่สะใภ้ทั้งสองเอง ห้ามมิให้ใครกล้ำกลาย ประการสุดท้าย หากรู้ว่าเล่าปีอยู่ที่ไหนจะรีบไปหาอย่างไม่รีรอ โจโฉตกลงยินยอมรับกวนอู ตั้งแต่กวนอูมาอยู่โจโฉ เอาใจทุกวันไม่ได้ขาด 3 วันแต่งโต๊ะเลี้ยงทีหนึ่ง แต่กวนอูยังมีใจอยู่กับเล่าปี โจโฉจึงนึกเสียใจยิ่งนัก วันหนึ่งโจโฉยกม้าเซ็กเทาให้กวนอู กวนอูปลาบปลื้มใจยิ่งนักว่าจะได้กลับไปหาเล่าปีได้เร็วขึ้น โจโฉจึงมีความวิตกยิ่ง ฝั่งหนึ่งชื่นชมกวนอูว่ามีความกตัญญูหาผู้ใดเสมอมิได้ ตอนที่ 23 กวนอูฆ่า งันเหลียงและบุญทิว อยู่มาอ้วนเสี้ยวเชื่อคำยุยงของเล่าปีที่ไปอยู่ด้วยให้ออกตีโจโฉ อ้วนเสี้ยวจึงสั่งงันเหลียงทหารเอกยกทัพออกตีเป็นทัพหน้าก่อนเข้าทางด่านแปะแบ๊กวนอูอาสาออกตีเอาง้าวฟันงันเหลียงคอขาดตายอ้วนเสี้ยวจึงส่งบุญทิวออกรบอีกกวนอูก็ฆ่าบุญทิวตายเสียอีกคนอ้วนเสี้ยวรู้ดังนั้นก็โกรธก็สั่งฆ่าเล่าปีที่ให้กวนอูมาฆ่าทหารเอกเสียถึง2คนเล่าปีจึงกล่าวอ้างว่ามิรู้เรื่องและจะยกกวนอูให้อ้วนเสี้ยวได้ทำการสืบไปอ้วนเสี้ยวจึงตกลงยินยอมอยู่มากวนอูได้ข่าวว่าเล่าปีไปอยู่ด้วยอ้วนเสี้ยวก็คิดทำการออกจากโจโฉไปหาเล่าปีแต่ยังรั้งรอไว้อยู่ด้วยยังมิได้ร่ำลาโจโฉ ตอนที่ 24 กวนอูหักด่านรายทาง ฝ่ายโจโฉคิดทำการหน่วงเหนี่ยวกวนอูไว้มิยอมให้กวนอูร่ำลาแต่มิสำเร็จนึกเสียใจยิ่งนักด้วยเลี้ยงดูไว้ไม่ได้ที่ปรึกษาและนายทหารแนะนำโจโฉให้กำจัดเสียมิเช่นนั้นจะเป็นเสี้ยนหนามต่อไปในภายภาคหน้าโจโฉจึงว่ากวนอูมีใจกตัญญูต่อเล่าปีและให้สัตย์สัญญาไว้ครั้นจะให้จับตัวมาก็เสียวาจาไปจึงออกมาส่งกวนอูถึงกลางทางและสรรเสริญกวนอูยิ่งนักทั้งมอบเสื้อผ้าให้แก่กวนอูครั้นกวนอูออกมาถึงด่านกลางทางเจอนายด่านสกัดไว้ไม่ให้ผ่านเรียกหาใบเบิกทางกวนอูว่าไม่มี จึงเข้ารบพุ่งด้วย ฆ่านายด่านเสียหลายคนหักเสีย5ด่านหนีออกมาได้พบแฮหัวตุ้นเข้าสกัดทัพอยู่จึงได้รบพุ่งกันเป็นสามารถพอดีเตียวเดียวนำใบเบิกทางและคำสั่งโจโฉมาห้ามไว้แฮหัวตุ้นจึงหยุดรบกับกวนอูแล้วเตียวเดียวแฮหัวตุ้นจึงปล่อยกวนอูเดินทางไปหาเล่าปีต่อไป ตอนที่ 25 สามพี่น้องพบพาน ฝ่ายกวนอูกับพี่สะใภ้เดินทางมาได้จิวฉองมาเป็นพวกพบเตียวหุยที่เขาบองเอียงสันจึงเข้าไปหาเตียวหุยเข้าห้ามไว้ด้วยเข้าใจผิดว่ากวนอูเป็นพวกโจโฉแล้วเข้ารบกันเป็นสามารถพอดีทหารโจโฉที่คิดแค้นไล่ตามมากวนอูจึงวกกลับไปตัดศีรษะมาให้เตียวหุยดูว่ามิใช่เป็นพวกเดียวกับโจโฉ เตียวหุยจึงโผเข้าคำนับกวนอูว่าตัวนั้นใจเบาผิดนัก และพี่น้องทั้งสองจึงร้องไห้ อยู่มากวนอูเดินทางรั้งรอให้ซุนเขียนไปแจ้งเล่าปี่ให้หนีออกมาจากอ้วนเสี้ยว และพักที่กระท่อมแห่งหนึ่ง นายบ้านยกกวนเป๋งบุตรชายตนให้เป็นบุตรบุญธรรมกวนอู ฝ่ายเล่าปี่แซงออกอุบายแก่อ้วนเสี้ยวว่าจะไปเกลี้ยกล่อมเล่าเปียวณเมืองเกงจิ๋ว อ้วนเสี้ยวไม่รู้กลอุบายจึงเห็นชอบด้วย ฝ่ายเล่าปี่หนีออกมาพบกวนอูก็ดีใจยิ่ง พบจูล่งเที่ยวเป็นโจรอยู่ในป่า เล่าปี่จึงว่าครั้นจูล่งอยู่กับกองซุนจ้านยังหาบุญไม่ จึงไม่ได้มาอยู่ร่วม บัดนี้มีบุญวาสนายิ่ง จูล่งจึงว่าตั้งแต่มาทุกเมืองยังมิหาคนโอบอ้อมอารีเท่าเล่าปี่ จึงขออยู่รับใช้ด้วยเล่าปี่ เล่าปี่มีความยินดียิ่งนัก ทั้งสามพี่น้องจึงได้มาพบพานพร้อมหน้ากันอีกครั้ง แลไปตั้งซ่องสุมคนณเมืองยีหลำ ฝ่ายอ้วนเสี้ยวรู้เข้าก็โกรธจะยกไปตีเล่าปี่ ที่ปรึกษาจึงเห็นว่าเล่าปี่ทหารน้อยจะยกไปทำการเมื่อไรก็ได้ บัดนี้วิตกอยู่ก็แต่โจโฉให้รีบกำจัดเสีย อ้วนเสี้ยวก็เห็นชอบด้วย ขอขอบคุณเว็บ 3ก๊ก911.com/p/story of three kingdoms พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ